ฮัลโหลแก ไอเกียวมันจะกินน้ำอะไรปะ ก็มีหลายน้ำอ่ะ น้ำซ่า น้ำหวาน นม กาแฟ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวฉันกดไปเองก็ได้ โอเค แค่นี้นะ
เนื้อคู่อะอยู่ตรงหน้าลื้อนั่นแหละ
หน้าผมมีอะไรป่ะครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ เชิญคุณก่อนเลยค่ะ
อ๋อ คุณก่อนเลยครับ เฮ้ยโลครับ โอ้ ขอโทษนะครับไม่ได้ตั้งใจจับมือนะครับ
แล้วคราวนี้ตั้งใจหรือเปล่าคะ
เอ่ออันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจครับ
ขอบคุณนะคะ อุ๊ย ขอตัวนะคะ ค่ะท่านรอง ถึงโรงพยาบาลแล้วเหรอคะ ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์รีบไปค่ะ